สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 202 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ทางช่องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย เหรียญเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ประสบการณ์สูงนะคะสำหรับเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงสุพรรณจงอางศึกเนื้อแดงปี 2510 แจกทหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี พระสวยพระเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระผงสุพรรณนะคะ สวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ 200 ค่ะ ถ้าท่านใดรับ 2 องค์ก็จะอยู่ที่ 400 นะคะ ได้หมดนะคะ สวยทั้งคู่จะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังขุนพันธลักษณ์ราชเดชเนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยค่ะ สวยมากค่ะ ไม่ค่อยเจอนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังขุนพันธรักษาราชเดชนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับเหรียญสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดเนื้อประหลอดหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีหายากดูง่าย พระสวยพระเดิมนะคะ หายากนะคะไม่ค่อยเจอนะคะ เจอแล้วก็อดที่จะเก็บไม่ได้นะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระรอดเนื้อประหลอดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะไม่ค่อยเจอหายากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขี่ไก่หางพวงหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินจังหวัดนนทบุรีสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ หายากเหมือนกันนะคะสำหรับองค์นี้ ยิ่งสวยๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระขี่ไก่หางพวงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จรัศมีเนื้อผงกุวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสก น่าใช้น่าเก็บนะคะ เป็นเนื้อผงแต่พระสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จรัศมีเนื้อผงองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อทองเหลืองบรรจุกิ่ง พระเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะบรรจุกิ่งนะคะกิ่งดังนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อขอมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2541 สภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จสวยๆหลวงพ่อจ้อยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อเก็บวัดดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีปี 2516 เนื้อผง หายากนะคะสภาพสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อเก็บนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ พระสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง พระสวยพระเดิมนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่สวยสมบูรณ์ค่ะ เก่ามากเลยนะคะด้านหลังก็จะแตกลายงาแล้วนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะเก็บไม่หนักเลยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลังกุมารสมบัติเนื้อผงหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี 2548 เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยพระเดิมค่ะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับพระขุนแผนนะคะเด่นดังในด้านมหาเสน่ห์นะคะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะสวยๆเดิมๆหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมองค์นี้เลี่ยมพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์เนื้อนวะโลหะไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกอย่างดีพร้อมใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยมากนะคะศิลปะสวยค่ะสำหรับสิงห์ตัวนี้นะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอหรือนำไปใช้ได้เลยนะคะสวยนะคะสำหรับสิงห์นะคะ ค่ะสำหรับสิงห์ไม่ทราบที่สวยๆเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหินหยกพระอาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคล กรุงเทพกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นพระหินหยกนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆนะคะพร้อมกล่องเดิมค่ะ ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะสำหรับพระหินหยกนะคะสวยนะคะค่ะสำหรับพระหินหยกพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาเลี่ยมตลับเงินแท้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2504 เนื้อทองแดงกระไหลทอง พระสวยนะคะ สวยเดิมค่ะ เหรียญสวยตลับก็สวยนะคะเป็นตลับเงินแท้นะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาเลี่ยมตลับเงินแท้นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่950ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี 2537 ใส่ตลับพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ น่าใช้จริงๆนะคะ พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์เลี่ยม พร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นฟ้าคำรณปี 2534 เนื้อทองผสม รมดำตอกโค้ด3 4ใต้ฐานดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะพระหลักพระดีนะคะ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศเนื้อผงลายหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2540 พระสวยพระเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ก็จะเป็นพื้นลายแต่องค์พระขาวนะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแพรค่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะแล้วก็สวยทุกรุ่นค่ะ เมตตาบารมีสูงนะคะค่ะสำหรับพระพิฆเนศหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อคำวัดโพปั้มจังหวัดอ่างทองสภาพดีมาก น่าเก็บน่าใช้นะคะ มีเบี้ยแก้สักตัวติดตัวนะคะอุ่นใจค่ะ ปัดเป่าภัยอันตรายให้เราได้นะคะสำหรับเบี้ยแก้นะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะประหลอดดังนะคะประหลอดมีนะคะค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีปี 2515 ปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายพิมพ์ปกโพปี 2539 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพระสวยพระเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงลายพิมพ์ปกโพนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงวัดหัวกระบือกรุงเทพปี 2522 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมเสก พิธีดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะองค์ก็ไม่เล็กมากนะคะ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงนะคะ วัดหัวกระบือสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นมีดหมอหล่อโบราณรุ่นพยัคฆ์พันล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 เนื้อสัตตะโลหะกล่องเดิม ตอกโค้ดหมายเลข น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมมีดด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก็บไว้ใช้ใส่ตู้ไว้โชว์นะคะสวยเดิมนะคะ ศิลปะสวยนะคะหัวด้ามสวยนะคะ ยันอักขระก็สวยนะคะที่ใบมีดนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆ ความยาวก็ประมาณนิ้วชี้ได้นะคะค่ะสำหรับมีดหมอหล่อโบราณรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะคะหลวงพ่อพัดสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me